จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครจากศัตรูสู่หัวใจเป็นรายการต่อไปค่ะ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ นักขัตตังปฏิมาเนนเต อัฏฐาอัจเจนติ ผู้ที่ละทิ้งการงานย่อมเสียประโยชน์
ส่วนภาพปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะ ไปชมเทศกาลโคมไฟและอาหารนานาชาติ ณ เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ระหว่างวันที่ 12 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคมนี้ เวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ให้ทุกคนได้มาสัมผัสกับความงดงามของโคมไฟนานาชาติกว่า 1,000 ดวง และเพลิดเพลินไปกับร้านอาหารนานาชาติค่ะ
และไฮไลท์ในคืนวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายนนี้นะคะ ขอเชิญชวนแต่งกายชุดไทย ร่วมกิจกรรมลอยกระทง ขอขมาพระแม่คงคา พร้อมชมการแสดงพลุโบราณสุดอลังการ รวมถึงมีกิจกรรมอื่น ๆ ที่น่าสนใจตลอดการจัดงาน ลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ